ครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ ประมาณ5 โมงเย็นนะครับ ก็หายไปหลายวัน เนื่องจากยุ่งอยู่กับฟักทองนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังได้ผสมดอกอยู่ ก็มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปครับวันนี้ ที่แปลงเก่านั่นแหละครับ ที่จะมาพูดเรื่องของข้าวที่มันกระทบหนาวแล้วมันอั้นมันจะมีอาการยังไง ซึ่งแปลงนี้ข้าวก็เกือบได้เกี่ยวแล้วครับเหลือไม่กี่วัน ก็จะครบประมาณ 120 วันนะครับ โดยประมาณ ก็เริ่มเหลืองละ ก็ขอ22ครับ แปลงนี้ก็ตามๆกันมา นู่นแปลงนู้นจะยังเขียวอยู่ หว่าน ห่างๆกันประมาณสักเดือนสองเดือน เดี๋ยวเรามาดูแปลงนี้ก่อนครับ ที่ว่ามีปัญหาเรื่อง ข้าวอั้น กระทบหนาวช่วงกระทบหนาวไป <coughs> ช่วงออกรวง ช่วงตั้งท้องประมาณธันวา ช่วงนั้นกำลังหนาวนะครับหนาวจัดครับที่นี่ 12 องศาต่ำสุดนะครับ <coughs> เราจะมาดูว่ามันเป็นยังไงครับ นี่น้ำก็ปล่อยแห้งแล้ว น้ำเริ่มปล่อยแห้งแล้ว ก็จะได้เก็บเกี่ยว เราจะมาดูนะครับ <coughs> เมื่อกี้เจ้าของก็สั่นกระดิ่ง ก็ สั่นกระดิ่งก็สั่นกระป๋อง เพราะว่าไล่นกครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับ <coughs> เนี่ย ข้าว <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับข้าวมันจะอั้นก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาหนาวแล้วมันจะโผล่ <coughs> โผล่ไม่พ้นโผล่ไม่พ้น จะอั้นแล้วปลายมันก็จะรีบ นี่ครับ ปลายจะรีบ ก็ทำให้ผลผลิตลดลง ก็รู้สึกว่าก็จะเสียหายไป <coughs> ประมาณหนึ่งแล้วครับเนี่ย เป็นแค่ปลายนะครับ ช่วงปลาย รู้สึกว่ารวงข้าวจะ นี่ครับ ขั้วจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับจับก็จะหล่นละ ช่วงนี้อากาศกลับมาหนาวอีกครั้งนะครับ กลับมาหนาวอีกครั้ง ฝนตกไปเมื่อวานก่อน อีกไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยวแล้ว นี่คือผลของการ ที่ข้าวกระทบหนาวแต่ว่า ก็ยังพอได้เกี่ยวอยู่ครับ ยังพอได้เกี่ยวอยู่ วิธีแก้ก็แก้ได้โดย <coughs> ฉีดพวกฮอร์โมน กันหนาวพวกซิงค์ ธาตุสังกะสีก็พอช่วยได้นิดนึงครับ ประมาณนี้ ปีนี้ถ้าจะเท่าไรก็คอยติดตามกันนะครับ ปกติก็12ไร่จะได้ประมาณ หน้าปีได้10ตันนะครับปีนี้ หน้าปังปีนี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่ ปกติก็เคยทำได้12ไร่ก็13ตันก็มี แต่รู้สึกว่าปีนี้บางปีก็จะเป็นโรคบางเป็นหนาว หลายอย่างครับ เริ่มปล่อยน้ำให้แห้งแล้ว นี่ก็เหลืองแล้วครับนี่ เลย ค่อยมาอัปเดตการเก็บเกี่ยวกข22นะครับนี่ ดูก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เนื่องจากกระทบหนาวนะครับ ก็อากาศตรงนี้ก็เย็นดีครับอากาศกำลังเย็น สบายถึงกับหนาวครับ จะพาเดินชมไปเรื่อยๆ ถ้า ทำนาปรังเนี่ยก็อย่าให้ข้าวมาออกรวง ช่วงหนาว กะไว้นะครับ บาทประมาณ หวานประมาณสัก เนี่ยพฤศจิ ปลายพฤศจิหรือต้นธันวาครับ ข้าวมันจะอายุ1 เดือน ช่วงปีใหม่ ก็ยังไม่ตั้งท้องนะครับถ้าข้าวอายุ420 วัน ก็สั่น กระป๋องไล่นกนะครับ ไม่รู้ว่าไล่นกหรือไล่คนนะครับผมก็ขออนุญาตแล้ว แกก็บอกให้ลงมาถ่ายได้ แต่ส่วนมากจะเป็น คนเมียไม่ค่อยรู้เรื่องกันเลยอาจจะยังไม่รู้ ครับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว มีโอกาสมา ดูการเก็บเกี่ยวว่าจะได้ เท่าไหร่นะครับ ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมครับขอบคุณครับ